เบิ่งรถค่ะป้าสวัสดีค่ะ ป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ เอาผู้ใดไปผู้ใดมาครับพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันนะครับ
จัก
กับบรรยากาศมืดมืดครึมครึมสลึมสลือนะครับ ผมก็สิล้างรถแล้วว่าหันละพี่น้องผมก็ล้างแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเด้อรถคันนี้นะครับมานำเสนอให้พี่ให้น้องนะครับ ให้พิจารณานำกันนะครับ เด้อมื้อนี้มีรถหกล้อน้อยหกล้อน้อยตะฮักตะฮักใส่มินิมินิครับพี่น้อง เอาใจสายแบกสายบรรทุกสายขี่ที่มักมวนนะครับรถคันนี้กล้าเว้าเลย ขี่ที่มักมวนหันมาทางนี้พี่น้องนะครับสายขี่ที่มักมวนมาเบิ่งทางนี้นะครับราคาบ่แพงราคาถึกๆพี่น้องเอาไปใส่นะครับราคาสมเหตุสมผลนะครับเด้อนะครับเป็น Isuzu NKR 6 ล้อ รถคันนี้จดทะเบียน 2535 นะครับจด 535 เป็นตัวแก้มเหลืองเกียร์สั่นนะครับแก้มเหลืองเกียร์สั่นเป็นเครื่อง 88 นะครับ 88 เป็น 6 ล้อนะครับ 6 ล้อยางนะครับ700นะครับเป็นยาง700 R15 ขอบ15นะครับเด้อเป็นเครื่องแก้มๆผมเปิดหัวไว้ผมก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหันเดี๋ยวเอาหัวลงนะครับเด้อเครื่องนี่พี่น้องเบิ่งเลยนะครับให้เบิ่งนำกันนะครับเด้อนะครับเครื่องนี่แก้มๆนะครับหูโช้คนะครับ โช้คนี่เปลี่ยนมาใหม่นะครับ ครับสนิมก็ตามเรียวร้อยการตามการใช้งานของเขานะครับรูล่มไอบางคนนะครับบางคนนะครับบางคนตรงบางล้อยังอยู่ยังคือเก่าครับอยู่ในองศาแบบ จบๆรถคันนี้นะครับเด้อ นะครับก็ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเครื่องนำกันก่อนนะครับ เครื่องเดิมโรงงานเลยนะครับ เครื่องแห้งคอรอนะครับบ่เคยแตะเลยนะครับ หัวน็อตบ่เคยบินนะครับ หัวน็อตบ่เคยถือแกะเลยรถคันนี้นะครับเด้อใส่งานมากะเขาเจ้าก็ใส่งานมาหนักหน่วงพอสมควรด้วยกันครับสายแบกนะฮะรถคันนี้ผมบอกเลย เป็นรถสายแบกนะครับ เครื่องดี มากนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเครื่องดีมากคัสซี ดีแต่ไม่เดิม บอกไว้ก่อนเลยนะครับนะบอกให้พี่ให้น้องได้ฮู้ได้เห็นนำกันนะครับคัสซีดีแต่บ่เดิมจังได้ว่าจั่งซั่นว่าที่พี่น้องรถตัวนี้มันนะมันสิมีปัญหาน้ำข้อมันถ้าบรรทุกหนักๆข้อมันสิเขาเจ้าเสริมนะครับเขาเจ้าเสริมนะครับหยัดในนะครับเหล็กล่างหยัดในว่างบนว่างล่างนะครับเด้อแปะคางอีกต่างหากนะครับ ตัวนี้นะครับอาจสิมีสนิมแน่นิดหน่อยนะครับ มีสนิมแน่นิดหน่อยตามอายุการใช้งานนะครับ แต่ว่า เรื่องแข็งแรงนะครับ แก้สร้างในฮอด3ตัวพี่น้องนะครับ บรรทุก เป้งเป้ง
บรรทุกหนักได้
เจ้าของเพิ่นว่า6ตันนะครับได้เราคันนี้บรรทุก6ตันกุยๆออกจากสวนเลยนะครับ บรรทุกมันนะครับ เป็น6 ล้อนะครับ6 ล้อ
เบิ่ง เบิ่งรอบคันเนาะ
นะครับใส่4ล้อแต่ว่ามันเป็น6ล้อรถตัวนี้หายากมากครับพี่น้องเอาเบิ้งเบิ้งนำกันพี่น้องอ่ะไล่มาจากกองอากาศนะครับเด้อ กรองอากาศนะครับ ออกอากาศไหลมาเป็นถังน้ำมันนะครับ
ถังน้ำมัน
บ่สอดบ่ผุนะครับถังน้ำมันนะครับยางใหม่ๆนะครับยางนี่คือว่าพี่น้องบ่ต้องไปเปลี่ยนอีกเลย6เส้นยางดีแหนบนี่ใส่บักหนาๆเลยพี่น้องนะครับแหนบนี่เพิ่นเปลี่ยนใหม่ทั้งยวงเลยเด้นี่บ่แม่นว่าเสริมอันนี้เปลี่ยนใหม่มาทั้งยวงเปลี่ยนเป็นแหนบใหญ่เลยครับ แหนบใหญ่นะครับ ข้างนี้นะครับเสริมหลังนะครับข้างนี้เสริมหลังเพิ่นสิเสริมห้องหลังมากกับห้องอยู่แล้วแต่ว่า ยัดใส่แล้วก็เสริมราง ช่วงข้อมันช่วงมันสิมีปัญหานะครับเด้อทางอ่ะนะละมานะครับบ่ผุนะครับเด้อนะครับกระบะบ่ผุครับพี่น้องอ่ะไปทอเสียงดังกวนตีนพอสมควรรถคันนี้เอา ถือใจผู้ใดก็ว่ามันไป นะครับบ่ถือใจก็แล้วแต่พี่น้องพิจารณาเอานะครับเบิ่งแย่งน้ำกันราคาสมเหตุสมผลนะครับพี่น้องนะครับ มา
อ้อมไปอ้อมไปเลย
ล่ะโอ้ยเอากล้วยไปเสื่อง กล้วยคนก็ขึ้นได้พี่น้อง
โอ้ยค่อยขึ้น
เสื่องสามเทื่อมาท่านติดจนนี่สิได้จุงไปเสื่องกับพอพันธุ์ของของนี่ละ อ่ะนี่ดอกยางกึกเสือกนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งเผาน้ำกัน นะครับเด้อ อ่ะ มาเบิ่งให้อธิบายให้พี่น้องนะครับเด้อเนี่ยช่วงข้อนี่ช่วงนี้เล็กหนาๆที่พี่น้องว่าเป็นเล็กบางๆเล็กหนาเพิ่นแปะข้างเลยแปะข้างยาวปื๊ดถอดข้อพุ่นนะครับ ดามหลังดามหลังนะครับ แปะข้างดามหลังดามหลังยัดใส่เล็กล่างยัดใส่ในอีกเอาพี่น้อง เอาตะมูเจ้าสิวางได้เถอะ
เพื่อมันสิใส่งาน
เพื่อใส่งานหนักครับพี่น้องเสียมันเดิมมันบ่เดิมครับแต่ว่ามันดีเอาผมบอกไว้ก่อนเลย
หนักๆได้ บ่เดิมแต่ดีเนาะ
นะครับบ่เดิมแต่ดีนะครับข้างในนี่ก็เป็น ไม้วางทับด้วยเหล็กตัวนี้มันผุผมจะไปเฮ็ดมาให้ใหม่อยู่เหล็กตัวนี้มันผุผมหาเหล็กมาแล้วผมซื้อเหล็กมาแล้วนะครับผมจะไปเฮ็ดให้ใหม่เฮ็ดให้พี่น้องตรงนี้เฮ็ดให้เลยนะครับตรงนี้เฮ็ดให้เลยให้พี่น้องเลยนะครับขอบกระบะกระเบอะคอกนี่แข็งแรงฉากข้างละ3ตัวรวมเป็น6ตัวฉากแข็งแข็งแข็งนะครับเหล็กคอกแข็งๆเลยครับ
จ้ะ
นะครับเบิ้งให้พี่ให้น้องได้เห็นน้ำกันครับเหล็กคอกนี่แข็งๆนะครับอยู่ในองศาที่ว่าจอดรถนี่จอดงามจอดงามครับ
เล็กคอกเล็ก เดี๋ยวเบิ่งกันเนาะ
เอาถอยไปให้พี่น้องได้ไปเห็นน้ำกันได้เบิ้งน้ำกัน
ถอยก่อน อ่ะ
ถอยไปเบิ้งน้ำกันมันเสียว่ามันงามซำใด
ยัง ค่ะ
นะครับ เครื่องนี่บ่ต้องห่วง นะครับนั่นแหละคัสซี่กะ ไม่เดิมแต่มันดีนะครับทำมาเพื่อบรรทุกโดยตรงพี่น้องสิวางได้กะให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาว่า ระหว่างสิให้คัสซี่เดิมกับให้คัสซี่แข็งพี่น้องที่ซื้อไปอ้างคนหรือว่าพี่น้องที่ซื้อไปใส่งาน นะครับเด้อพิจารณาเบิ่งเอานะครับ
ค่ะไปเบิ่ง
คันซื้อไปอ้างคนบ่ต้องมาซื้อคันสิซื้อไปใส่งานเขามาคุยกันครับพี่น้อง
คุยได้เนาะ
อ้าวคุยได้ซะเนาะ
คุยได้ค่ะ
ถ้าว่าข่อยเป็นคนขี่มองยองแน่อยู่เด้อ ฮะ
เอาฟังเสียงเครื่องนะปะ
เอานะครับเบิ้งให้เพิ่นเบิ้งน้ำกันก่อนเบิ้งทางนี้น้ำครับพี่น้อง
อ๋อจ้ะ
เอาฟังเสียงเคียงน้ำกันนะครับเด้อเอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเสียงเคียง
จ้ะจ้ะจ้ะ
วางอยู่นะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาหันพี่น้อง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้พี่น้องเลย เปลี่ยนมาหันนะครับ เปลี่ยนพึ่งแล้วเนี่ยหมอของเราขึ้นนี่ เอาได้ครับเด้อ อ่ะ รอบก่อนใช่ไหม เอาแย่งทางพี่เพิ่นมาน้ำกันอะไรเพิ่นพายเสียน้ำกัน
เอา จ้าจ้าจ้า
เสียน้ำกัน
ทางนี้มาทางนี้ตามมาทางนี้เด้อ
อ่ะกินเลยครับแค่นี้ครับแง่มาให้เพิ่นพายเสีย
เอา
เพิ่นน้ำกันครับการเร่งตอบสนองนะครับเด้อตอบสนองน้ำเท่าดีแท้แน่นอน อ่ะเอาเบิ่งหน้าหน้ามาเดี๋ยวเบิ่งหน้าเคียงมาเดี๋ยว เอา ผู้ใดว่ารถข่อยบ่งามอ่ะ เอาน่ะ เอาน่ะเบิ่งรถเอาเบิ่งใกล้ๆรถเอา เอา ผู้ใดสิว่าบ่งามบ่นั่นน่ะ เอา มันเคียงเคียงมาให้ว่าหันครับพี่น้อง ครับ เคียงเลย น้ำหม้อน้ำกับเปลี่ยนนะครับอยู่ในองศาที่เดิมตลอดแนวเลยนะครับ เบิ่งกันเลยเอาอะ เอานะครับ 88เป็นเครื่อง
ก่อนก่อน
4KB1 นะครับห่างแค่ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเด้ออ่ะหมดแล้วกัน
เออ
รถจดปี35ห่างแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เป็น6ล้อน้อยไส้มินินะครับ6ล้อน้อยไส้มินินะครับเด้อนะครับรถคันนี้นะครับบอกพี่บอกน้องนะครับ บอกพี่บอกน้องก่อนผมเปิดอยู่เปิดราคาอยู่135,000 บาท 135,000 บาทพี่น้องราคามอเตอร์ไซค์เลยนะครับเด้อผมบอกไปก่อนเลย135,000 บาท นะครับ สามารถนำไปบรรทุกได้แต่ว่าเอาเลี้ยวเลยเดี๋ยวเอาหัวลงให้พี่ให้น้องมึงก่อนเอาหัวลงมันอันนั้น มาได้เรื่อง หัวก็อยากหนักอยู่พี่น้อง
ว่านะ
นะครับ อันนี้ก็มีห้อยบุบนะฮะให้พี่น้องได้เห็นน้ำกัน มีห้อยบุบนะครับ เพิ่นเอารถไถลาก ติดลมพะนะเอารถไถลากมันก็เลยไปกระแทกกันยังไงบ่กระแทกรถไถนะครับ อันนี้มันก็แตกมือเดียวกันนั่นแหละมันก็เลยนุ่นหัวปลานะครับริ้วรอยตามนี้ครับพี่น้องนะครับ สีสันมันนะ นะครับ ตามนี้อ่ะพี่น้องมาเบิ่งข้างในห้องโดยสารน้ำกัน
ดูข้างในก็
นะครับ
ดูภายในเนี่ยจ้ะ
เอานั่น นั่นนะในเบิ่งห้องโดยสารครับพี่น้องเอานั่น
ภายในก็ดูดี
เบิ่งน้ำกัน เบิ่งพุ่นสาดขึ้นไปทางเทิงให้เพิ่นเห็นน้ำ เบิ่งเบาะเบิ่งอันนั้น เบิ่งเบาะเบิ่งพวงมาลัย
อ่า
นะครับ 135,000 บาทพี่น้อง นะครับ สภาพตามนี้เลย
13.5เนาะ
13.5ครับพี่น้อง 135,000 บาทนะครับเด้อ นะครับ สายเกียร์นี่คันพี่น้องเอาไปใส่คันว่ามันหนักมันเหนืดนะครับ กะไปเปลี่ยนสายเซฟเกียร์นะครับ ไปเปลี่ยน นะครับ แต่ว่าผมบ่เปลี่ยนพี่น้องนะครับ ผมก็สิลดให้พี่ให้น้องได้ไปเปลี่ยนแต่ว่าตัวผมเองผมขับได้ขับแบบสบายๆ นะครับ ขับแบบง่ายๆเลยเอาพี่น้องอาจสิอยากให้มันเบากว่านี้อยากให้มันนิ่มกว่านี้พี่น้องก็ไปเปลี่ยนนะครับ สายเซฟเกียร์นะครับ ผมขับแบบบ่มีปัญหา เกียร์บ่หลุดบ่เด้งนะครับเด้อ นะครับเคียงย่นแห่งคอลอเกียร์แห่งคอลอบ่มีห้อยยศห้อยเยิ่มนะครับ เปิดราคาอยู่ 135,000 บาทพี่น้องนะครับฝากโทรมาคุยกันนะครับ บ่มีแนวแจกแนวหักนะครับของโดยสารของเก๋งบ่มีแนวแจกแนวหักรถสภาพพร้อมบรรทุกนะครับ
จ้ะ
แต่ว่า
ติดต่อมองเลยติดต่อเลย
ขับเบาๆเนี่ยโอ้ยข้อยขับแล้ว
อืม
ข่อยว่ามันเก็บเกี้ยงเขาสิกระตึก มันกระแทกกระทันมันแข็งเขาเจ้าเสริมแหนบมากแห้งครับ
มันเสริมเพื่อบรรทุกเนาะ
มันเสริมมาเพื่อบรรทุกแต่ว่าขันบรรทุกหนักๆ4
แม่น
ตัน5 ตัน คือสินิ่มดีรถคันนี้
สิดี นิ่มดีเนาะ
นะครับ แต่ว่าแล่นก็แล่นดีอยู่ดอกแต่ว่าห้องบ่กล้าแล่นเพราะว่ามันแข็งเต้นดองๆไปคือกบนี่แหละ หายากครับพี่น้องรถ ปี35เกียร์สั่นแก้มเหลือง นะครับเด้อ
อืม
นะครับ เป็น6ล้อยางดี6เซนนะครับ เครื่องดีคัสซี่ดีแต่ไม่เดิม
อืม
ฟังดีๆนะครับ พี่น้อง เพราะว่าพี่น้องกันสิมาเบิ่งว่าเอ้าคัสซี่เดิมมาเสริมมาดามมาแม่นครับบ่เถียงนะครับ เดิมมามันบ่เดิมนะครับก็คือนะครับ
บ่ได้ ว่ามันลูกค้า
ลูกค้าเขาจะเขามาเบิ่งรถข่อยได้สิด้วยเอาค่อยไปเสื่องได้บ่นี่
ติโอ้ยเอา
นะครับเด้อเอา
จะเอาติดต่อใส่ปะ
สักครับพี่น้องติดต่อนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 0854468176 นะครับเด้อ 0854468176 ครับพี่น้องครับมื้อนี้ขออนุญาตบาทคำต้อนรับพี่น้องผู้มาเพิ่นมาเบิ่งสิเพิ่นสิเข้ามาเยี่ยมมายามมาเบิ่งรถน่าสิเป็น 115นะครับเอามื้อนี้พอกันซ้ำนี่พบปะกันซ้ำนี่ครับพี่น้องครับ
เบอร์นี้เนาะ จ้าจ้าเอา โอเคเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมา
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ